แม่น้ำหวานพูดแล้วยอมรับไม่แฮปปี้ ลูกไปเที่ยวกับกวางแค่สองคน ทั้งที่ยังไม่แต่งงาน แม่พลอยเจริญปุระได้โฟนอินเปิดใจผ่านรายการทัวร์มาลงทางสถานีโทรทัศน์โมโน ยี่สิบเก้า ถึงดราม่าว่าเป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวน้ำหวานเลิกกับกวาง abnormal โดยแม่พลอยก็ไม่ได้ติดใจอะไรที่ทัวร์ลงรู้สึกเฉยๆด้วยซ้ำแต่กลับเป็นคนส่งพลังให้กำลังใจน้ำหวานวันหนึ่งความจริงจะปรากฏทุกครั้งที่เห็นหวานร้องไห้เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจแม่จากกรณีที่แม่อยู่กับลูกสาวและแฟนตลอดและกับคำพูดที่ว่าความจริงจะปรากฏทางแม่พลอยบอกว่ามันก็มีแต่จะไม่ขอพูดเพราะว่าพูดไปก็เหมือนสาดโคลนเข้ามาหากันส่วนสาเหตุที่บอกว่ากวางกับน้ำหวานไปต่อไม่ได้เพราะฝ่ายชายไม่สามารถเข้ากับแม่ได้แม่ของน้ำหวานบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ความจริงเขาไม่เคยใช้ชีวิตแบบสามคนเพราะเขามีเพื่อนอยู่ที่บ้านเขามาห้าปีกว่าแล้วไปไหนก็ไปด้วยกันแล้วแม่ไม่เคยเข้าไปยุ่มย่ามเขาวันไหนมีเพื่อนมาแม่ก็ไปทำกับข้าวให้แม่ก็โลกส่วนตัวสูงอยากอยู่บ้านไม่ได้อยากออกไปนะคะไม่เคยห้ามน้ำหวานให้ไปบ้านกวางแต่มีสิ่งเดียวที่แม่ไม่แฮปปี้กรณีที่หวานต้องไปต่างจังหวัดกับกวางสองคนเพราะยังไม่ได้แต่งงานกันอันนี้แม่ไม่โอเคถ้าเขาแต่งงานกันแม่ก็จะปล่อยแม่ไม่ไปยุ่งแม่มีลูกคนเดียวเลี้ยงมาอย่างดีถ้าเกิดทำอะไรให้ถูกต้องต้องเข้าใจหัวอกเป็นแม่แม่จะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนอกจากไปดำน้ำเพราะแม่เป็นนักดำน้ำไปตามปกติค่ะส่วนผู้ชายในอนาคตที่จะเข้ามาหาลูกสาวแม่ของน้ำหวานบอกว่าไม่ต้องทำแบบไหนเลยทำแค่ให้มันถูกต้องก็แนะนำลูกไปต้องดูให้ดีๆก่อนว่าเขาจะเอาเรารอดไหมเพราะพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับหวานไปตลอดชีวิตถ้าลูกเราชัวร์แล้วเราก็คงต้องนอนตาหลับคงไม่ต้องไปยุ่งมันไม่เกี่ยวหรอกว่าผู้ชายจะเข้ามาหาแล้วกลัวเราทุกอย่างมันปรับกันได้ด้านกวางก่อนหน้านี้ได้เปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่าสาเหตุที่เลิกกันเนื่องจากกวางเข้ากับครอบครัวของน้ำหวานไม่ได้ในเรื่องของความคิดและไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันจากจุดเล็กๆจนกลายเป็นระเบิดลูกหนึ่งและแตกหักในที่สุดตลอดเวลา ห้า ปีที่กวางคบกับน้ำหวานเวลาไปเที่ยวไหนก็จะไปด้วยกันสามคนคือกวางน้ำหวานและแม่ของน้ำหวานตลอดมันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของกวางกับน้ำหวานเหมือนห้องแคบเกินไปเพราะพอเวลามีปัญหากันเราอยากแยกกันไปคนละมุมก่อนของห้องแต่กลับกลายเป็นว่าห้องมันแน่นไปหมดแม้ว่าบางเรื่องแม่จะไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายก็ตามกลับกลายเป็นว่ามันเป็นความไม่สบายใจที่เราจะเคลียร์ปัญหาด้วยกันสองคนและไม่สามารถเคลียร์ปัญหาที่ผิดใจกันได้อย่างเต็มที่กวางเคยเข้าไปคุยกับแม่ของน้ำหวานแบบตรงๆแล้วบางเรื่องแม่น้ำหวานก็เบาให้แต่บางเรื่องแม่ก็ไม่ยอมซึ่งกวางก็เข้าใจเพราะเราทั้งคู่อาจไม่ได้แก้ไขจนกลายเป็นความเคยชินแถมตลอดเวลา ห้า ปีที่คบกันนี้กวางกับน้ำหวานไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่คนละบ้านห่างกันแค่สิบนาทีจึงทำให้มีโอกาสเจอกันทุกวันเท่านั้นซึ่งน้ำหวานได้นำเสนอทางแก้ปัญหานี้ด้วยการแต่งงานกันแต่กวางไม่เห็นด้วยจึงกลายเป็นสิ่งที่เถียงกันมาตลอดและไม่เห็นวี่แววหรือท่าทีในการแก้ไขปัญหานี้ได้เลยอีกทั้งกวางไม่ต้องการให้คนคนหนึ่งมาเลือกระหว่างครอบครัวกับแฟนเพราะมันเป็นวิธีที่เลวร้ายมากถ้าเราทำอย่างนั้นจึงตัดสินใจเลิกรากันที่สุด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ